เฮ้ย รู้ไหมร้าน STARBUX มีบริการกด game pass เรท9แถมยังมี gift card แท้ขายอีกด้วย และบริการไก่เพชร AA สนใจติดต่อทางเพจ STARBUX และเว็บไซต์ starbucks.com ตอนนี้ใต้ description ได้เลย โอเคครับทุกคนก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เสียงอาจจะเบาๆหน่อยนะ ขออภัยด้วยคลิปนี้พอดีผมทำตอนตี 3:54 นาทีที่เขานอนกันหมดแล้วก็เกรงใจเขาด้วยนะ ก็เดี๋ยวกูจะโดนไหนรุ่นที่ทำคลิปกูรีบขึ้นไปคลิปนี้อาจจะลวกๆหน่อยขออภัยทุกคนด้วยนะครับ โอเค ก็เจนอสก็จะมารีวิวเจนอสตัวที่ EVO แล้วนั่นเองนะครับผมนะเป็นตัวละครที่ ระดับ Mythic ไม่ได้ Limited แล้วก็มี buff Reaper เข้ามานะครับ เสียงแมวเข้าขออภัยหน่อย แมวมันเหงาโอเค ให้ทุกคนดู damage แล้วก็ระยะการโจมตีกับวิการโจมตีตามนี้เลยนะ ผมไม่ได้อธิบายอะไรมาก ผมจะอธิบายแค่ท่าที่มันเปลี่ยน โอเค ตัวนี้เนี่ยสามารถวางได้แค่4ตัวเท่านั้นนะครับ เห็นไหมตัวที่5ไม่ได้แล้ว ขั้นแรกในการอัพใช้ 2,000 2,700 3,200 4,500 จะเปลี่ยนท่าไปท่าเดิมที่มันพุ่งไป ท่านี้จะตี3ฮิตนะฮะ damage ก็ 25,000 ท่านี้ ปึ๊บ ท่าต่อไปคือ 5,000 6,500 9,500 แล้วก็ท่าที่8เป็นท่า ยิงลำแสงนะ ใช้ 12,000 damage อยู่ที่ 51,000 ตีเป็นกลวยนะครับ เวลาจะอยู่ที่8วิ ท่าแม่ง จะหายไม่หายนะดูดิ โอ้ ร้อนร้อนโอเค ก็ต่อไป 77,000 เป็นแล้วมาตันแล้วนะผมตอนนี้ไปอยู่ที่91นะ แล้วก็ตี7วิแล้วมี 77,000 ไม่ตีแอร์ ใช่ไม่ตีแอร์เห็นไหมไม่มีคำว่าไฟเองนะ ไม่ตีแอร์นะครับผมตัวนี้ตัวละครที่ตีทรงกล้วยระยะไกลใช้ได้ damage เผาขน damage จัดจ้านอยู่ แล้วก็ระยะเวลาการตีดีระยะไกล มากนะครับ โอเค ตัวละครนี้สามารถวางได้3ตัวนะลืมบอก ยิงโคตรเท่ถ้ายิงแม่งโคตรเท่เลยวะ ยิงใหม่ดิ นี่ต้องแคปรูปหน่อยละ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้าง ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย อาจจะรีวิวเร็วไปหน่อยนะ ผมกดเร็วไปหน่อยอ่ะก็ ไป stop ดูเอาเองแล้วกันนะท่านผู้ชมก็ผมต้องรีบทำคลิปนะขออภัยทุกคนด้วยคลิปนี้มีแค่2นาทีเท่านั้นขอบคุณมากสำหรับการรับชมการรับฟังใครที่มีอะไรสงสัยสำหรับรูปโปหรือว่าอะไรก็แล้วแต่หรือว่าตัวละครใหม่ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เดี๋ยวผมจะตอบเองไว้เจอกันตอนเช้าหรือว่าพรุ่งนี้ผมจะมา stream เหมือนกัน Let's go เจอกันตอนเช้าคลิปนี้อาจจะลงตอนเช้านะฝากกดไลค์ด้วยโอเคไปแล้วบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย